มวยคู่นี้ ต่อยสองพักสองต่อยกันห้ายก มวยคู่นี้เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่กาดซ้ายออก ดูนายยุงเล็กเตะขวา ริมโขงว่ายังไง ฝั่งโขงนะครับนะ ฝั่งโขงก็ไม่ธรรมดา นายงเล็กเตะขวาทีหนึ่งที่ขาพับนอก ฝั่งโขงไม่สะทกสะท้าน ฝั่งโขงเดินไปนายงเล็กเตะซ้ายฝั่งโขงเตะว่านายงเล็กเตะขวา นายงเล็กกับฝั่งโขง ฝั่งโขงปักหลักไว้ นายงเล็ก เดินหน้ากับเราฝั่งโขงเตะขวาลูกนี้ที่กดย้อย ฝั่งโขงว่าจากไหนนายงเล็กเตะลูกนี้ยังไม่โดน เตะขวามาเหมือนกัน เข้าทางกันพอดีมวยคู่นี้ ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย อาจารย์บอกว่าใกล้ๆหน่อย อาจารย์สุภชัยวงศา นี่ยกที่หนึ่ง เราต้องดูเชิงไว้ก่อนพี่น้อง ใกล้ๆนะดี ดี กรรมการต่อยกันหน่อยต่อยกันหน่อยว่าจังสันนะพี่น้องเด้อ เอาละครับเอาจริงๆเอาจริงๆ ไม่เคยต่อยมวยไทยต่อยแต่มวยสากลนะครับนี่โอ้โหเย็บซ้ายต่อยขวาตีเข้ามา กดเบี่ยงลงลงไปด้วยกันทั้งคู่ลุกขึ้นมาใหม่ ดู การเตะขาพับใน ดูการถีบขวาของ ฝั่งโขง นายงเดิน นายงเตะเบาๆเตะขวามาอีกทีหนึ่งเบิดยกเบิดยกเบิดยก นี่นะครับพี่น้อง ตามธรรมดาแล้ว ยกที่หนึ่งเราก็รองเชิง พอถึงยก รับด้วยการเตะขวาของนายกเตะซ้ายตีเข่าว่าต่อยซ้ายแลกมากันตัวนี้โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาตีเข่ามาตีเข่ากันไปแลกกันมาขวาตีเข่ากันตอนนี้กดเบียงกันไปดูรีบโขงตีเข่ารีบโขงใช้เข่าฝั่งโขงฝั่งโขงตีเข่ามาฝั่งโขงกดไว้ฝั่งโขงตีเข่าตีเข่ามาฝั่งโขงตีเข่าฝั่งโขงตีเข่าฝั่งโขงตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายเข่าขวาเวียงลงไม่ลง เดี๋ยวนั่นนั่นนั่น เริ่มจะสนุกแล้วตอนนี้ นายดุงเล็กเดิน นายดุงเล็กถีบซ้าย นายดุงเล็กเตะซ้ายไปโดนฝั่งโค้งตีมาหนึ่งนายดุงเล็กนายดุงเล็กซ้ายจะขวานายดุงเล็กเก็บมานายดุงเล็กถีบต่อยซ้ายต่อยขวาฟันศอกกอดไว้พอฝั่งโค้งตีเขานายดุงตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายดุงตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายดุงตีเขาฝั่งโค้งตีเขาขวาตีเขาซ้ายนายดุงตีเขามาฝั่งโค้งตีเขากอดมาตีเขามากดไปเอาอย่างไรตีเขาไม่รู้ตีเขาขึ้นและเขาคนละทีแลกกันไป โอ้โห สมศักดิ์ศรีไหม สมศักดิ์ศรีไหมนี่ยกที่สอง ว่าแล้วไอ้ขุนเข่าโหด ฝั่งโขง ฝั่งโขงวิ่งเข้าไปโดยถีบ ฝั่งโขงเตะขวาต่อยขวาฝั่งโขงต่อยขวาตีเข้ามา แลกเข้ากันไปแลกเข้ากันมาดี โอ้โห เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับนี่ยกที่สอง ถูกใจไหม ดูเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้าย ต่อยหมัดเบิดยกที่สอง ครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมืออีกรอบ นั่นเห็นว่าขนาดมวยผู้หญิงยังตีเก่งทำนี่ นายยุงนายยุงเตะขวาฝั่งโค้งเตะขวานายยุงเตะซ้ายนายยุงเตะขวานะวิ่งเข้ามานายยุงตีเข่าฝั่งโค้งตีเข่า นายยุงตีเข่าฝั่งโค้งตีเข่าฝั่งโค้งตีเข่า นายยุง ยังไม่ถนัดเท่าไหร่ มา นายยุงก็ฝั่งโค้ง ฝั่งโค้งนายยุงเตะไม่โดน ฝั่งโค้งเตะนายยุงเตะขวา นายกก็ตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายกตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายกตีเขาขวาฝั่งโค้งตีเขาขวาตีเขาซ้าย นายกกดมานายกกดไว้นายกตีเขา ฝั่งโค้งตีเขานายกตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายกกดมา ปัดโถปัดโถปัดโถ เริ่มมันอีกแล้วพี่น้องเขา นายกก็ฝั่งโค้งฝั่งโค้งนายดุง ฝั่งโค้งเตะซ้ายนายกถีบนายกถีบขวาฝั่งโค้งวิ่งออกไปนายกฝั่งโค้งซ้ายขวากดมาฝั่งโค้งนายกตีเขานายกตีเขานายกกดไว้นายกตีเขาฝั่งโค้งตีเขาฝั่งโค้งตีเขานายกยกเขากันไว้ปาโถปาโถบอกแล้วมันดุคูมันดุคู ตีเข่ามา นายง นายงตีเข่านายกคนไม่นายกตีเข่า ฝั่งคงนายกตีเข่าแล้วฝั่งคงคนมา นายกตีเข่าฝั่งคงตีเข่านายกตีเข่าฝั่งคงตีเข่านายกนายกตีเข่าฝั่งคงตีเข่านายกตีเข่าลูกได้นะนายกฝั่งโขงนายกฝั่งโขงนายกโอ้ คู่นี้สมน้ำได้มา นายกตีเขานายกตีเขาฝั่งคงตีเขานายกตีเขานายกตีเขากดไม่ถึง บาดท่อบาดท่อ ไผ่ที่นักก็กันพี่น้องเฮา นายกตีนายกต่อท่านต่อขวานายกตีเข้ามา นายกตีเข้ามานายกตีเข้ามาคนเขานายกตีเข่าคนตีเขานายกตีเข่าถ้าคนตีเข่า เอาละครับพี่น้องเฮาเอาละครับพี่น้องเฮา พี่เลี้ยงจะขึ้นไปพี่เลี้ยงจะขึ้นไปผู้บวช <laughs> โอ้โห ครับเชิญครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่า อ่า เอาละครับโอ้โห เอาละครับแต่ สุดยอดจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห ได้ครับตาดีได้ตาร้ายเสียแน่นอน ตาดีได้ตาร้ายเสียแน่นอนโอ้ โอ้ กดมาติดตีเขา เอาใครเป็นใครใครเป็นใคร อ่านี่ยกที่สี่ นายยกเล็กว่าสุดมันจริงๆถ้ามีรางวัลได้แน่นอนในคู่นี้ เบิกยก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 โอ้ย ยังใส่สิบสุดท้ายอยู่ข้างบนเป็นเป็นศัตรูลงมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ยกที่ ฝั่งโขงเดินเข้าไปโดนเขาตีเข้ามา นายกตีเขาใส่เขาตีเขาใส่เข่ากันไม่รู้ว่าเข่าใคร เข่าใครจะเก่งกว่าเข่าใครจะเก่งกว่าโอ้ ครับตาดีได้ตาร้ายเสียแน่นอนที่สุดนะครับพี่น้องโอ้ ตีเข่าทางที่ตายอยู่ตีเข่าล้มลงไป ลุกขึ้นมาใหม่ฝั่งโขงได้เข้าไป นายกตีเข่าฝั่งโขงตีเข่าล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ แรงใกล้จะหมดแล้วแขนซ้ายก็ใกล้จะหมด พี่แดงครับพี่แดงผมมาผู้ผู้กองครับผู้กอง ครับโอ้โห ผู้หมวดเราแล้วนายยุงฝั่งโขงนายยุงตี นายยุงกดมา นายยุงตีฟันศอก ครับแล้วพี่น้องดู นายยุงกับฝั่งโขง ฝั่งโขงฝั่งโขงตีมานายยุงตีมาฝั่งโขงตีมานายยุงตีเหมือนกัน แลกกันไปแลกกันไปแลกกันไป เอาฝั่งโขงเกิดมานายยุงตี เรียงลงไปเอาละครับไม่รู้ใครเป็นใคร เอา ออกหมูหรือออกตา ออกหมูหรือออกตา ออกหมูหรือออกตาไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เบิดยกครับเบิดยกเบิดยก เดี๋ยวคะแนน ออกมา ใครจะชนะ ปรากฏว่า น้ำเงินนะครับเป็นฝ่ายชนะโอ้โห เอาโอกาสหน้าจะเจอกันใหม่วันนี้ เดี๋ยวผมจะได้เจอกันตอน